ค่ะน้องวาย
สวัสดีค่ะแม่ดี
ตอนนี้น้องวายหน้าเข้าที่แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่
โอเคเลยค่ะเบลเวอร์ย้อนวัยไปอีกสิบปี
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางคลินิกเซนจูรี่นะคะ ที่รังสรรค์เนรมิตหน้าสวยๆนี้ให้
ถ้าใครสนใจอยากจะย้อนวัย
ถ้าใครสนใจ ไปทำกันได้ค่ะ
ที่
Century Clinic Plus ค่ะ อยากให้หมอนกเข้ามาที่ช่องนี้แล้วก็พาเจ้าของช่องไปทำหน่อยค่ะ
อยากให้ทำค่ะ
อยากให้ทำหน่อยค่ะ
อ้าววันนี้เรามา topic ที่ว่าเรื่องอะไรกันคะ
แอบหนีผัวไปต่างประเทศค่ะ
อ๋อ ก็คือจะไปทำอ่ะจะไปนวดใช่ไหมจะไปทำที่ร้านนวดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่แม่
อ่ะเล่าสิคะว่าเป็นยังไงบ้างประสบการณ์เรื่องนี้
ก็คือตอนนั้นนะหนูว่า
เออเดี๋ยวก่อนผัวตอนนี้คบกันได้กี่ปีแล้ว
เจ็ดปี
เจ็ดปีแล้วเหรอ
ใช่
ยาวนานมาก
เป็นเพื่อนค่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนเป็น roommate
เป็นเป็น roommate มากกว่าค่ะ
โอเค โอเค อ่ะเล่าสิคะว่าเป็นยังไงบ้างพอเราจะไป
ก็คือตอนนั้นใช่ไหมแม่เรื่อง
ไปประเทศ
อังกฤษ
โอเค
เกือบจะได้เป็นคุณนายผู้ดีแล้วนะรู้ปะ
โอเค แต่กลายเป็นว่าต้องกลับมายืนโชว์ที่นี่
แต่ ต้องกลับไปยืนโชว์ที่โกลเด้นโดมเพราะว่าตากับยายรักมาก
ยืนถ่ายรูปเรียกแขก
บอกให้กลับมาอยู่ต่อ
ใช่ไหมตายายเรียกมา
อยู่ต่อเลยได้ไหม
เธอ
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
อ่ะเล่าสิคะ ยังไง
ก็ คือเรื่องมันมีอยู่แม่คือตอนนั้นนะมันเป็นช่วงแบบวิกฤตโควิดใช่ไหมแล้วเราอ่ะก็รู้สึกว่าเราอ่ะอยากมีรายได้
เออ ใช่ เออ
เออ
มันมีมันมันไม่มีรายได้เลยช่วงโควิด
คือทำยังไงดีวะใช่ คือเราอ่ะใช้เงินเก็บของเราอ่ะจนหมดแล้ว
เออ
ก็คือเกือบจะหมดต้องพูดคำนี้ว่าเกือบจะหมดเพราะว่า
เออ
ยังมีทางบ้านที่หนูอ่ะฝากไว้กับพ่อด้วยที่แบบว่าทำงานมาตั้งแต่เด็กเลย
อ่า อ่า
แล้วก็ฝากไว้
เออ
ก็เกือบตายอยู่นะแม่
ใช่ไหม
เพราะว่าเราอย่าลืมนะว่าเราเช่าห้องทิ้งไว้ตั้งนานเพราะเขาบอกว่าปิดแค่สี่เดือน
เออ ใช่ใช่เราก็เช่าเอาไว้เนาะ
เดี๋ยวก็เปิด
แล้วเราก็กลับบ้าน
ใช่แล้วก็เช่าไว้กลับบ้านจ่ายค่าเช่า
แต่เราก็ยังจ่ายค่าเช่า เออ
ห้าพันทุกเดือนทุกเดือน
ฉันก็เหมือนกัน
แม่
เออ
มันก็สูญเปล่า
ใช่
จ่ายค่าห้องเอ่ยค่ารถเอ่ยแล้วหนูผ่อนรถสองคันนะคะ
เออ ว้าย
ตอนนั้นหนูหนักมากเพราะว่า
หนักมากเลยนะ
คือตอนที่เลือกผ่อน
แต่ว่าอย่างนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับผัวหล่อนนะ ผัวหล่อนช่วย save ค่าใช้จ่ายหล่อนได้เยอะเลยนะ
อ๋อ
เอาเอาใหม่
อ๋อ อ๋อเหรอ
<laughs> อ่ะต่อเออ
อ๋อใช่เขาก็ช่วย support นะคะ
อ่ะทีนี้เอาพูดถึงเรื่องที่จะไปทำร้านนวดที่อังกฤษสิคะ ต่อ
แม่แล้วคือ
เออ
เชื่อไหมว่าหนูอะแอบแฟนหนูไปทำ
เออ
หนูจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอะหนูอะมีความคิดเนี้ยมานานแล้ว
เออ
หนูรู้สึกว่าเฮ้ยแต่ถ้าเราบอกเราคงไม่ได้ไปแน่เลย
เออ เออ
เราดังนั้นเราต้องแอบไปทำดีกว่า
แอบไปยังไงล่ะเราก็ไม่ได้กลับห้องเลยนะ
รู้ป่ะทุกอย่างเป็นใจหมด
เออ
เรื่องมันมีอยู่ว่า
อ่า
หนูอะไปเที่ยวหนูอะก็คือว่าไปเที่ยวกับเพื่อน
อ่ะฮะ
ชื่อชื่อจาวแล้วคือคราวเนี้ยแบบเพื่อนสาวจาวก็ด้านเป็นโควิด
เออ
แล้วตัวหนูก็เป็นโควิด
เอา
อืมหนูก็เลยได้ไปอยู่ที่บ้าน
เออ
ไปแบบว่าเก็บตัวแม่
บ้านที่ลพบุรี
ใช่ด้วยความที่ตอนนั้นเขายังมีแบบเหมือนเป็นโรงพยาบาลสนามอยู่เป็น
อ่า ต้องกักตัว
ใช่เป็นยุคสุดท้ายแล้วหนูอยู่แค่เจ็ดวัน
อ่าฮะ เออ
แล้วช่วงนั้นแหละแม่ หนูบอกผมว่าหนูขออยู่สิบวัน
เออ
ให้มันหายดีก่อน
อ่าฮะ
แล้วแฟนหนูอะไม่เคยเป็นโควิดเลย
เออ
ไม่เคยเลยนะ
ไม่ติด
ไม่ติดเลย หนูก็เป็น แล้วหนูก็เลยไปเลย
อ่า
แอบเลย พอครบเจ็ดวันออกมา ไปทำเรื่องที่กงสุล
อ่าฮะ
ที่ตรงสุขุมวิทหนูจำได้
เออ
หนูแต่งตัวเลยเป็นผู้ชายเลย
เอมบาสซีอังกฤษ
ใช่ แต่งตัวเป็นผู้ชายใส่วิกเลยไปถ่ายรูปมัดผมเสื้อแจ็คเก็ต
อ่า มัดผมเสื้อแจ็คเก็ต โอเค
ไปถ่ายรูปเลยเป็นผู้ชายเลย
พาสปอร์ตมิสเตอร์
มิสเตอร์ เพราะว่าเราใช้คำนำหน้านาย
โอเค
แล้วเราก็เลย เออ แต่งเป็นผู้ชายดีกว่า เพราะว่าหนูคิดว่ามันน่าจะมีความ
เพราะว่าเราไม่ต้องแต่งอะไรมากเพราะเราก็เหมือนผู้ชายอยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่
อุ้ยแรงเกิน แรงเกิน หนู หนูก็เลยแต่งตัวเลยเป็นผู้ชายเลยแม่
เออ อ่าฮะ เออ
รู้ป่ะ หนูก็ถ่าย
เออ
แล้วหนูไปกับเพื่อนสามคน
เออ
วีซ่าหนูเอาคนเดียว
วิอะไรเป็นใจไปหมดเลยเนาะ
ทุกอย่างเป็นใจไปหมด วีซ่าหนูเอาคนเดียวแต่มาปั๊บหกเดือนนะคะ
เออ ว้าย
ว้าวหายมาก
ว้าวหายมากอี
หกเดือน
ดวงหล่อนมากเลยนะ
แต่อะไรคะ
ทำไมคะ
พอไปเข้าเกตปั๊บ
เกิดอะไรขึ้น
ทุกอย่างก็เรียบร้อยเสร็จสรรพ
เอออ่า
แม่ หนูนั่งได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้ว
แล้วเจ้าหน้าที่มาตามหนูออกจากเกต
ว้ายทำไมอ่ะ
บอกว่าวีซ่า error
เฮ้ย
impossible มาก
ก็เลยอดไปเลย
อดไปเป็นมาดามเลย
ต้องมาโชว์อยู่ที่โกลเด้นโดมเหมือนเดิม
ต้องมาโชว์ที่ที่โกลเด้นโดมเหมือนเดิม มากวักแขกแทน
โอ้ยตายแล้วอ่ะเราเดินไปด้วย
แทนที่หนูอ่ะจะมาเป็นแบบคุณนายท่านทูตใช่ไหมแม่
เออ เออหล่อนได้เป็นมาดามเลยนะเผลอๆได้แต่งงานนะ
โอ้โหแต่งงานร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
โอ้ยตายแล้ววาย
สวย taste มาก แล้วคืออะไรฟาวฟาวจริงๆแม่เสียใจอ่ะ
อุ้ยวายแล้วหล่อนตกช็อกไหมตอนที่เขาเข้ามาจุด
ช็อก ร้องไห้เลยแม่ แล้วคือแบบพี่ต้นไม่รู้ด้วยนะว่าหนูอ่ะเข้าไปใน gate แล้ว
เออ
แล้วผมร้องไห้หนูหนีไปทุกอย่างราบรื่นมาก
ไปติดไปติดตรงที่
เข้า gate แล้ว ติดอยู่ใน gate
passport error
passport error
โอ้ยตายแล้วอะไรวะ
ตายเลยแม่แล้วหนูก็เลยอุ้ยเสียใจอ่ะ แล้วหนูก็เลยต้องกลับมาแล้วหนู
เออ แม่แล้วมันเป็นการยากมากเลยที่เราจะผ่านได้พาสปอร์ตเรานะ
แม่แล้วหนูอ่ะเสียใจกล้าพูดเลยว่าเสียใจมากเพราะว่าตั้งความหวังไว้เยอะมากคิดว่าเออพอเราไปนะ ถ้าหกเดือนเนี้ย
เออ
ฉันจะทำให้เต็มที่ฉัน
ฉันจะทำให้เต็มที่เลยฉันจะทำหน้าที่หมอนวดให้ดีที่สุด
ฉันจะทำให้เต็มที่ ให้ดีที่สุดให้ถึงแบบว่า คือคือเราอยากจับเงินปอนด์
โอเค
ถูกปะคะ
เออเราอยากจับยูโร
ใช่พอเราอยากจับยูโรอยากจับปอนด์เพราะว่าหนูคิดว่ามันมีตัวเลือกหลากหลาย หนูก็เลยเออไปดีกว่า
เออ
พอสุดท้าย
ไม่ได้ไป
ดวงแม่เสียใจมาก
เสียใจไหม แต่ว่าเราก็มาอยู่ที่โกลเด้นโดมเราก็เป็นดาว
โอ้แม่กว่าจะเป็นดาวได้ก็เหนื่อยนะ
ก็จะมาถึงจุดนี้
ใช่กว่าจะมาถึงจุดนี้หนูก็อยู่มาสามปีแล้วว่า
โอเค
ตอนนั้นหนูอ้วนตุ๊บเลย
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะน้องวายสำหรับประสบการณ์การที่จะได้ไปทำ
ขอบคุณนะคะ อัง
นวด
หมอนวดที่อังกฤษ
หมอนวด แต่ว่าโดนดับฝัน
โดนดับฝัน
เพราะว่า passport error
error เสียดายนะหกเดือนเลยนะแม่มัน
ไม่เป็นไรค่ะเราสู้ต่อไปค่ะที่โกลเด้นโดมค่ะ
สู้ต่อไปเดี๋ยวบินไปเองนะคะ เจอกัน
โอเคค่ะน้องวายค่ะจุบุจุบุ
สวัสดีค่ะจุบุจุบุยศชา